ครับช่วงอร่อยติดปากครับเดี๋ยวพาไปรู้จักกับเสี่ยใจบุญท่านหนึ่งฮะทำผัดกะเพราขายนะครับให้กับคนงานด้วยให้กับชาวบงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะเพียงแค่กล่องละ
ค่ะ
สิบหก บาทเท่านั้น
ถูกมาก
แล้วที่สำคัญนะอิ่มด้วยฮะก๋วยเตี๋ยวก็ สิบ บาทเช่นเดียวกันฮะ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะร้านอาหารสู้โควิด สิบเก้า ครับบริเวณที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับอยู่แถวหน้าบริษัทแห่งหนึ่งครับในพื้นที่เทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรีครับก็มีการตั้งเต็นท์ชั่วคราวฮะเปิดขายกะเพราสู้โควิด สิบเก้า ราคากล่องละ สิบหก บาทครับถ้าเพิ่มไข่ดาวด้วยก็บวกอีก สี่ บาทนะครับสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านและก็คนงานที่อยู่ในพื้นที่นะหลายคนก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับแล้วก็การที่ขายราคาถูกก็เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายฮะ
หกบาทเท่านั้นนะคะเพิ่มไข่ดาวแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ในช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้าที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ
มาซื้อกับเราแบ่งเบาภาระท่านด้วยนะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะฮะราคาถูกก็จริงครับปริมาณข้าวกะเพราน้องหมิวดูซิเป็นไงเนี่ย
เยอะมากพี่แบงค์
เยอะไหมฮะเนี่ยถ้าหุ่นเพียวๆน้องหมิวเนี่ยครึ่งกล่องนี้น่าจะอิ่มแล้วนะ
ค่ะ
เออเนี่ยกล่องหนึ่งก็เต็มที่แบบนี้นะครับนอกจากนี้ครับยังมีอีกหลากหลายเมนูนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีเหมือนกันฮะสิบบาทฮะ
ถูกมากอะพี่แบงค์
ลูกชิ้นทอดฮะไม้ละสามบาทครับน้ำเปล่าขวดละสามบาทนะครับเรียกว่าถูกขนาดที่ทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าจะเอากำไรมาจากไหน
นั่นน่ะสิ
ต้นทุนค่าหมูค่าเนื้อค่าก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างมันขึ้นแต่ขายแสนถูกนะครับ
เออ ค่ะ
ทีมข่าวของเราฮะก็เลยไปสอบถามครับคุณสมชายกมลพันทิพย์เป็นผู้บริหารบริษัทนะครับ
ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นโควิดรอบสามแล้วนะครับพี่น้องประชาชนเราก็เข้าใจว่า
บอกแบบนี้ฮะที่ขายถูกเพราะว่าอยากช่วยเหลือสังคมเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ทุกคนก็กำลังเดือดร้อนแสนสาหัสด้วยกันนะครับ
โดยเฉพาะคนใช้แรงงานผู้ยากไร้รวมไปถึงคนงานของตัวเองนะฮะก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับก็เลยนะฮะขายราคาถูกเพื่อเป็นการแบ่งเบา
ผมก็เลย
หกบาทเท่านั้นนะคะเพิ่มไข่ดาวแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ช่วยเหลือสังคม ในยุคโควิดสิบเก้า นั่นเองนะครับ
มาซื้อกับเราแบ่งเบาภาระท่านด้วยนะคะ
แล้วก็บอกแบบนี้ด้วยนะ ถ้ามาต่อแถวซื้อนะกล่องละสิบหกบาทใช่ไหมผัดกะเพราถ้าไม่ใส่หน้ากากทำไมแล้วไม่เว้นระยะห่างนะปรับเลยฮะปรับเป็นกล่องละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะฮะนี่นะฮะกะเพราก็ราคาถูกฉะนั้นฮะต้องเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ
อืม โอ้โห งั้นทำตามขั้นตอนเถอะ โอ้โห น่ารับประทานมากๆนะคะพี่แบงค์ราคาถูกแถมยังได้เยอะอีกด้วยนะคะ
ครับ ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ